สวัสดีครับท่านผู้ชมช่องสวนลุงชวนชีวิตคิดไปเรื่อยครับผมคิดไปเรื่อยอีกแล้วนะครับมื้อนี้บ่ทิมผลผลิตให้เน่าทิมครับมาเบิ่งกันว่าลุงชวนที่เฮ็ดให้เกิดประโยชน์จังไดครับผม สวัสดีพี่น้องผู้ฮักการเฮ็ดเกษตรแบบ ปลอดสารพิษนะครับ ครับมื้อนี้ลุงชวนได้ มาเฮ็ด ทดลองนะครับ มาทดลองซึ่งบ่มีผู้ใดเคยเฮ็ดบ่ว่าจะในคลิปใดต่างๆนะครับเฮ็ดน้ำหมักจากอินทผลัมนะครับ ที่ผลผลิตอินทผลัมออกมาแล้วมันมันเน่านะครับ ขัดออกมาลุงชวนบ่ถิ่มครับของโมนี่ก็เลยไปปรึกษาเกษตรอำเภอนะครับ ได้รับสนับสนุนจากพ่อดอมานะครับ จากสำนักงานเกษตรอำเภอบำเหน็จณรงค์ ที่ได้สนับสนุนพ่อดอมาเพื่อให้ลุงชวนได้ทดลองเฮ็ดน้ำหมักจากอินทผลัมนะครับ นี่คือนี่คือสิ่งที่เขาต้องเตรียมนะครับก็คือไปได้พ่อดอมาแล้วก็เตรียมเตรียม สิ่งที่เขาจะหมักนะครับ ก็คืออินทผลัม อินทผลัมนี่มันมีความหวานในตัวผมผมผมว่าถือว่า หัวหน้าเพิ่นก็ให้ความปรึกษาว่า บ่ต้องใส่กากน้ำตาลนะครับ เพราะว่ามันมีความหวานเพื่อที่ให้จุลินทรีย์ตัวนี้ไปทำงานได้ แล้วก็อินทผลัมนะครับ เอ็น พี เค นะครับบ่ว่าสิเป็นไนโตรเจนนะครับ โพแทสเซียมฟอสฟอรัสนะครับ แต่ว่าผมคิดว่าฟอสฟอรัสน่าจะหลายเพราะว่ามันเป็นผลไม้ที่สุกแล้วงอมแล้วนะครับธาตุฟอสฟอรัสน่าจะหลาย อันนี้คือคิดเอาเองทั้งเบิดนะครับ มีวิชาการเข้ามาแล้วก็มาประยุกต์มาประยุกต์ความคิดนะครับ แล้วก็ใส่พอดอผสมเข้าไปนะครับ นี่ก็คือวิธีผสมนะครับของชวนเตรียมน้ำแล้วนะครับ เตรียมน้ำประมาณห้าสิบลิตรนะครับก็เทพอดอลงไปเลยนะครับ เทพอดอลงไป แล้วก็กวนนะครับ โดยที่บ่ต้องมีกากน้ำตาลนะครับ กวนให้มันแตกโตนะครับ โอ้ยกวนแห้งผักน้องชวนมีคนมีแห้งหลายนะครับ แต่ย่านมันบ่แตกนะนะครับบ่ต้องย่านมันตายนะครับ ขอให้มันแตกนะครับ พอดอ ได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานเกษตรนะครับ อำเภอบำเหน็จณรงค์ครับผม เออเห็นไหมครับเรียบร้อยนะครับ อันนี้มันเละอยู่แล้วนะครับเพราะจำเป็นต้องขยำนะครับ นี่คือเละอยู่แล้วนะครับลุงชวนที่เอาเทลงไปเลยแล้วก็ที่ได้ปิดไว้ แล้วอันนี้บ่ทันพอนะครับนี่ อันนี้คือมือมือหวานนี่ได้ได้ได้ผลผลิตที่มันเน่านะครับ ได้ขนาดนี้ ลุงชวนที่เฮ็ดต่อไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะเต็มอันนี้แล้วก็ถ้ามันเบิดก็จะเอามาเฮ็ดเรื่อยๆนะครับ เพื่อหยัง เพื่อดูแลป่าโกโก้ป่านี่นะครับ เพื่อปีหน้าลุงชวนจะเอาผลผลิตนะครับนี่คือต้นโกโก้ของลุงชวนนะครับ พี่น้องเริ่มเบิ้งเบิ้งมันเริ่มที่ออกดอกมาเบิ้งพี่น้อง อันนี้คือดอกโกโก้นะครับนี่คือดอกโกโก้ ที่ลุงชวนตั้งใจที่เอาผลผลิตมันปีนี้นะครับ พี่น้อง อยากจะให้พี่น้องเกษตรกรนะครับ ให้ได้ เพิ่งพาตัวเองให้ได้หลายที่สุดนะครับ คือพอเพียงนะครับ แต่ว่าก็ให้มันเพียงพอนะครับ การพอเพียงก็ต้องเพียงพอซะก่อน เพราะฉะนั้นมื้อนี้นะครับ ลุงชวน นะครับ ในฐานะเกษตรกรผู้ที่อยากพัฒนาผลผลิตทางการเกษตรให้เจ้าของให้ไปสู่เป้าหมายที่เจ้าของฝันไว้ ก็คือสิมี ผลผลิตในสวนนะครับ ไว้ถ้าจำหน่ายหรือว่าไว้ถ้าบริการพี่น้องที่เข้ามาเที่ยว ตอนนี้เป็นภาพประวัติศาสตร์นะครับ คือมันบ่ทันได้มีอย่างที่ เป็นกิจลักษณะเป็นที่ ประทับใจนะครับ อาจจะผู้ใดมาเที่ยวสวนก็มีแค่นี้ดินี่คือภาพประวัติศาสตร์นะครับ ต่อไปคิดว่าลุงชวนมั่นใจว่าจะต้องนะครับจะต้องพัฒนาให้มันดีกว่านี้แล้วก็ร่มรื่นกว่านี้ แต่ว่าตอนนี้ก็มีผลผลิตอินทผลัมเนี่ยที่ได้จำหน่ายนะครับ นี่คือรายได้ที่มันเกิดขึ้นจริง ๆ ในสวนสวนผืนนี้ในที่ดินผืนนี้นะครับ แล้วก็จำหน่ายไผ่สางมนนะครับจำหน่ายนอไผ่ ครับในเมื่อเขาเตรียมทุกอันทุกอย่างแล้วเขาก็เอาส่วนผสมทุกอันมาเข้ากันนะครับ มาโคเลเข้ากันมาเทหมักไว้นะครับ ปล่อยให้จุลินทรีย์ทำงานนะครับ ซึ่งเขาไม่ต้องได้มา เฮ็ดอีหยังมากมายนอกจากมาค้น อาจจะค้น สองมือสามมือค้นเท่านึงคิดได้ก็มาค้นนะครับ พี่น้องครับหลังจากเขาเอาทุกส่วนผสมกันแล้วนะครับก็เอาฝามาปิดนะครับ ซึ่งฝาบ่จำเป็นต้องปิดสนิทนะครับเทินไว้ซื่อๆ เทินไว้ซื่อๆก็เอาไม้ทับไว้นะครับ เพื่อไม่ให้เขา สนิทนะครับ แค่นี้นะครับ เขาก็ล้อนะครับเขาเฮ็ดเท่านี้แหละครับ ผมว่าคิดว่ามันเป็นประโยชน์ต่อการเฮ็ดเกษตรอย่างยิ่งเลย ขอบคุณหลาย ๆ ครับผมสวัสดีครับ